ทางไปศาลเจ้านะทุกคน ถ้ามาถึงนี่ต้องล้างมือก่อนนะ ขวา ล้างซ้าย ซ้ายล้างขวา แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ ใครมาก็ลองมาทำตามดูเนาะ เมื่อกี้เห็นคนญี่ปุ่นเขาคำนับสองรอบ ก็เลยคำนับตามเขา เย็นฉ่ำเวอร์ ตอนนี้ก็ มือเริ่มชาแล้วครับ ได้กินแล้วไอติมฮอกไกโด แต่มากินที่สนามบินจ้า ไม่ได้กินข้างนอก สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังแวะกันที่ศาลเจ้า ก็เดี๋ยวเข้าข้างในกันนะคะ ตอนนี้ ยังเช้าอยู่เลยเนาะ ยัง ไม่เปิด เราก็จะหาชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน แล้วก็ถ่ายรูป เดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในกัน
ทุกคนเห็นพื้นดินตรงนี้ไหม ตอนแรกอะก่อนที่ส้มจะมาวัดเนี้ยส้มอยากมามากๆเลยนะคะ เป็นวัดที่สวยมาก ตอนที่ส้มดูเอาไว้อะก็คือหิมะตรงเนี้ยขาวๆหมดเลย แล้วก็ครึ่งเขาเลยนะคะ ที่ส้มเห็นนะ แต่ตอนที่ส้มมาหิมะหมดแล้ว แล้วก็จะเห็นเป็นพื้นดินแบบนี้นะคะ ภาพที่ส้มคิดเอาไว้ก็เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แต่สิ่งที่ส้มเจอก็คือแบบนี้ค่ะ อ่ะโอเคนะคะ ทางเข้าวัดก็จะมีสองฝั่งเนอะ แล้วก็ป้ายอันนี้นะคะ เขาน่าจะเขียนว่าป้ายทางเข้าวัดนะ เดาเอาล้วนๆนะคะ ทุกคน จะบอกว่าวัดสะอาดมาก นี่ขนาดส้มไปตอนที่หิมะเขาแบบว่าไม่สวยแล้วนะ แล้วก็ไม่ขาวแล้วด้วย ก้านค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะเตรียมตัวเข้าวัดแล้วนะคะ ทุกคน
ตอนนี้อากาศอยู่ที่หนึ่งองศา นะคะ ทุกคน อากาศดีมาก อันเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้ใส่เสื้อบุขนข้างในนะ ส้มไม่ได้ใส่เสื้อบุขนข้างในก็คืออากาศมันรับได้ แต่ถ้ามีลมอ่ะก็คือจะหนาวเลย หนาวมาก แต่ถ้าไม่มีอ่ะก็คือรับได้ปกติก็เหมือนอากาศเย็นภาคเหนือของเราแค่เย็นฉ่ำแต่รับได้ แต่ถ้าเกิดใครขี้หนาว ก็ใส่บุขนมาได้นะ แต่ส้มก็ขี้หนาวนะ จริงๆส้มก็ขี้หนาว แต่ว่าไม่ได้ใส่บุขนเลย ก็ใส่อย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูเอาฟิตส้มวันนี้กันว่าส้มแต่งตัวแบบไหนนะคะ
If we could get together, we'd be something. I think you're really something all the same. If I was ever given one more chance now to waste a day with you's my favorite game.
Take me away. I wanna run to you every night.
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold.
อืม ถ้ามาถึงนี่ต้องล้างมือก่อนนะ ขวา ค่ะ ล้างซ้าย ซ้ายล้างขวา แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ อ่า ใครมาก็ลองมาทำตามดูเนาะ
Every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna.
เย็นฉ่ำเวอร์ ตอนนี้ก็ มือเริ่มชาแล้วครับ เนี่ยมุมตรงเนี้ยที่หนูบอก สาดลงไปอ่ะ สวย จริงๆตรงนี้ก็สวย เออฮะ มองลงไปดิ
อืม
เห็นปะ
มาดิ
เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อน
เราจะติด
แต่แดมาแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับ อี พี สี่ เป็น อี พี ปิดคลิปของ hokkaido เลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้เที่ยวต่างประเทศมาประมาณ สาม ปี ตั้งแต่มีโควิดเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วก็ อี พี สาม ไปตามดูกันได้เลยนะคะ แต่ดูแล้วอย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ส้มทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ส้มกับพี่ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ มาดูกันว่าส้มกับพี่ลูกหมูจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันจ้า
ได้กินแล้วไอติม hokkaido แต่มากินที่สนามบินจ้า